เจริญธรรมญาติธรรมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องครับ ก็ดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้รับเชิญให้มาพูดคุยกัน เพราะตื่นเต้นดีใจเพราะได้มาคุยต่อหน้าคนดีนะฮะพวกเราทำดีครับ ต่อสู้เพื่อประเทศชาติมายาวนานนะครับแล้วก็สามารถ แก้ปัญหาให้ประเทศได้ในระดับหนึ่ง วันนี้ปัญหาที่พวกเราเจอเนี่ยนะครับ ก็ ด้วยความที่เราต่อสู้แบบอหิงสาจนวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเอาธรรมะชนะอาธรรมได้เรื่องแรกก็คือเอานช.ทส เข้าคุกนะครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับน่าชื่นชม พอได้รับเชิญให้มาพูดคุยกันเนี่ยครับ ก็ ดีใจเลย มาทักทายกันไหนเช็คเสียงพี่น้องหน่อยครับเป็นยังไงบ้างพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห แหมพลังกายพลังใจนี่เต็มเปี่ยมจริงๆ นะครับ ดีใจดีใจนะก็ อย่างที่บอกกันนะครับภารกิจเพื่อชาติ ประสบความสำเร็จไปยกแรกเนาะ แล้วทำไมไม่กลับบ้านกันนะ ยังไม่เสร็จอันนี้เรื่องจริงเลย นะ พี่น้องผมหลายคนบอกว่า ไม่ต้องมาขับเคลื่อนแล้ว ไอ้ตัวร้ายของแผ่นดินมันไปอยู่ในคุกแล้ว นะแต่จริงๆยังมีภารกิจต่อเนื่องอีกหลายเรื่องนะพี่น้องใช่ไหมครับ วันนี้ ผมไปทุกเวทีสิ่งที่ เชิญชวนพี่น้องก็คือ สดุดีไว้อะไรแก่ ลูกหลานทหารกล้านะครับ จนกระดาษที่เก็บรายชื่อทุกท่านเนี่ย เปื่อยหมดละ จริงๆแทบจะไม่ต้องอ่านละนะครับ มันจำได้ อยู่ในตรงนี้ กับอยู่ตรงนี้ครับ เพราะพี่น้องทหารหาญ ลูกหลานทหารกล้า ครับสละสิ่งที่มีค่าที่สุด ของชีวิต สิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิต ก็คือการมีชีวิตอยู่ นะฮะในทางธรรมบอกว่า เสียทรัพย์สละทรัพย์เพื่อ รักษาอวัยวะ นะครับ สละอวัยวะเพื่อ รักษาชีวิต และ สละชีวิตเพื่อ รักษาธรรมะ นะครับ ในทางโลกบอกว่า สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต นะครับบางท่านต้องตัด แขนตัดขาที่เป็นมะเร็งเพื่อรักษาชีวิต แต่ลูกหลานทหารหาญของเรา สละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศครับ ขอ เรียนเชิญพี่น้อง ช่วยยืนสดุดีและไว้อาลัยผมจะกล่าวชื่อ พี่น้องทหารหาญลูกหลานทหารกล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกเวทีที่ไป จะมีการ กล่าวสดุดีและขอบคุณไปยัง ครอบครัวลูกหลานทหารกล้าด้วยครับ ท่านแรก พลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณ ท่านที่สอง จ่าสิบเอกธวัชชัย บุษภา ท่านที่สาม สิบเอก จิรายุสิงห์อ้น ท่านที่สี่ สิบเอกนพพล บุญเลิศ ท่านที่ห้า สิบเอกกฤษดา น้อยโคตร ท่านที่หก สิบโทสลาวุธ นามสวัสดิ์ ท่านที่เจ็ด สิบเอก จิรายุทธ อินทุมาน ท่านที่แปด พลทหาร ยานพัฒน์ โพธสาขา ท่านที่เก้า สิบเอก อมรินทร์ ผาสุข ท่านที่10พลทหารศิลวิทย์ พินโยสุข ท่านที่11จ่าสิบเอกอโนไทย ป้องแก้ว ท่านที่12จ่าสิบเอก ธีรยุทธ ศรีจุ้ยจ้าย ท่านที่13จ่าสิบเอก อภิรมย์ ทรงวุฒิ ท่านที่14พลทหาร ธีรยุทธ กระจ่างทอง ท่านที่15สิบโทต่อพงษ์พันดวง และท่านที่16สุดท้าย พลทหารรัฐภูมิเทพศิริ เชิญนั่งครับพี่น้อง16ชีวิตที่ปิดปลง ทำลงชาติ พีเลือดสาดโลมดิน ถิ่นอาศัย ลาแม่เมีย ญาติมิตร รักษาไทย สถิตในสวงสวรรค์ นิรันดร พวกข้าพเจ้า ขอสดุดี ในวีรกรรม ที่ พวกท่าน สละสิ่งที่มีค่าที่สุดของการเป็นมนุษย์คือการมีชีวิตอยู่ เพื่อ รักษาอธิปไตยของชาติ ขอกราบคารวะหัวใจและดวงวิญญาณวีรชนนักรบผู้กล้า ที่สละชีพปกป้องอธิปไตยของประเทศ และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียลูกหลานทหารกล้า และขอขอบคุณที่ ท่านได้ อบรมเลี้ยงดู ให้ ลูกหลานของท่านเป็นผู้กล้าสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไทย พี่น้องครับ ภารกิจเราเนี่ยนะครับ ยังไม่จบนะฮะ ยังมีภารกิจต่อเนื่องอย่างที่วิทยากรขึ้นมาคุยกับพี่น้อง นะฮะ หลายเรื่องณขณะนี้ เราต้องรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรงนะครับเพื่อ ต่อสู้กับ ความไม่ชอบธรรมในแผ่นดินอีกหลายเรื่อง วันนี้เรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดคือเรื่องอะไรครับพี่น้อง เรื่องเปิดด่าน นะครับ พี่น้องยอมให้เปิดด่านไหมครับ ยอมให้เปิดด่านไหมครับ ไม่ยอมเด็ดขาดนะครับวันนี้ซาวเสียง หลายที่ นะครับรวมทั้งพี่น้องที่อยู่ชายแดนด้วย ถึงแม้จะเดือดร้อนนะครับ พี่น้องที่อยู่ชายแดนบอกว่า ไม่ประสงค์จะให้รัฐบาล นะ นักการเมืองที่จ้องจะ เอาผลประโยชน์ประเทศชาติจากการ ค้าขายชายแดน ให้เรื่องเปิดด่านเนี่ย สำรวจมาแล้วนะครับ 100% ไม่ยอมให้เปิดด่าน และรัฐบาลจะหน้าด้านเปิดด่านทำไมครับพี่น้อง ยอมไหมครับ ไม่ยอมนะส่งเสียงดังๆถึงรัฐบาลด้วย พี่น้องคปท. พี่น้องกองทัพธรรม และพี่น้องสปปส.ไม่ยอมให้เปิดด่าน ไม่ยอมให้เปิดด่าน ไม่ยอมให้เปิดด่านนะครับ เสียงผมเป็นเสียงจากไมค์เสียงพี่น้องดังไปถึงหูรัฐบาลแน่นอนครับ เพราะว่าถึงแม้ ตัวหัวโจกหัวหน้ามันจะไปอยู่ในคุกแล้วก็ตามนะครับ ผมพูดไปแล้วนะครับ เรื่อง โทษทัณฑ์ของมันเนี่ย หนักยิ่งกว่าขุนเขา แต่บทลงโทษของมันน่ะเบากว่าขนนกอีกพี่น้อง ไอ้เรื่องโกงชาติโกงแผ่นดินเนี่ยนะครับ เป็นหลายหลายแสนล้านติดคุกแค่ปีเดียว คุ้มไหมครับพี่น้อง ไม่คุ้มเลย นะครับ ไม่คุ้มเลยภารกิจเรายังไม่รู้ล่วง มันติดคุกปีหนึ่งนะครับ ไอ้นชทส นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณ ครับติดคุกแค่ปีเดียว ระยะเวลาปีเดียวมันสั้นมากพี่น้อง ครบปี มันมีแผนมีอะไรที่จะออกมาทำร้ายประเทศอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการต่อสู้เราเพิ่งเริ่มต้น นะครับ รักษาสุขภาพกายและใจให้เข้มแข็งแข็งแรงอย่างนี้ไว้ รอดูว่ามันพ้นจากคุกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะแผงฤทธิ์อะไรอีก มันจะทำความชั่วอะไรอีก นะครับ ผมว่าประเทศไทยเนี่ยผิดพลาดมาตั้งแต่เดินก้าวแรกที่เอามันเข้ามาอยู่ในแวดวงการเมืองแล้ว นะครับคนทำธุรกิจก็ล้มเหลว คน ดูแลครอบครัวก็ล้มเหลว ครับ ดูแลครอบครัวสู้พี่น้องสู้พวกเราไม่ได้เลย ครับเราเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดี แต่มันเลี้ยงดูลูก ให้เป็นคนเลวโกงกินประเทศ ดูแลครอบครัวยังดูแลไม่ได้เลยครับพี่น้องจะมาดูแลประเทศชาติของพวกเราได้ยังไง ผมเองนะครับไม่ลงเล่นการเมืองนะ ลูกหลานผมเป็นคนดีทุกคน นะครับทำผิดกฎจราจร พ่อทำผิดกฎจราจรนิดเดียวตักเตือนครับลูกคนโตเป็นหมอลูกคนเล็ก เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์นะครับ เราเป็นคนดี นะพี่น้องทุกท่านเป็นคนดี นะครับแต่ทำไม เลือกตั้งเอาคนเลวอย่างไอ้พวกนี้ นักการเมือง 300-400 ตัวพวกนี้ไม่มีคนดีสักคนเลยสายตาผมเลยนะพี่น้อง หลังจาก4 เดือน MOA ของ เพื่อของภูมิใจไทยกับ ประชาชน ลงตัวแล้วยุบสภา เลือกตั้งใหม่ ตอนนี้พวกเรา ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เลือกคนดีเข้าสภาตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ประเทศไทยมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ครับอย่าให้คนดีคนไม่ดี ได้ปกครองประเทศเพราะจะสร้างความวุ่นวาย 20 กว่าปีผ่านมา พี่น้อง ต่างจังหวัดที่เห็นแก่อามิสสินจ้าง เห็นแก่กงจักรเห็นแก่ เศษเงินเพียงเล็กๆน้อยๆนะเลือกสสที่ โกงกินเข้ามาสภาเต็มไปหมด เป็นสิ่งที่น่าเสียใจทำให้พวกเราต้องมา เหน็ดเหนื่อยต่อสู้ถึงวันนี้แต่พวกเราท้อหรือยังครับ ไม่ท้อนะ ต้องสู้ต่อ อันดับแรกอย่าให้มันเปิดด่านนะครับ นักการเมืองเฮงซวย เรื่องที่สองนะครับ เราต้องรวมพลัง ให้ยกเลิก MOU 43 และ 44 พี่น้องรู้ไหมครับ MOU 43 และ 44 เนี่ย มันเกิดจากความร่วมมือของหลายๆรัฐบาลรวมกันมา เพื่อ จะเอาทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศไทย เป็นพื้นที่ของประเทศไทย แล้วก็มาสร้าง MOU ว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อน นะครับในพื้นที่ทับซ้อนนั้นต้องแบ่งทรัพยากรกัน เหมือนกับเอาของของบ้านเรานะครับ มาแบ่งกับคนข้างบ้าน ซึ่งคนข้างบ้านไม่มีของตรงนี้อยู่ ยอมไหมครับพี่น้อง ไม่ยอมต้องรวมพลังรวมหัวใจกันไปยกเลิกนะครับ MOU 43 กับ MOU 44 เป็น MOU ขายชาติ เพราะมันมี อัตราส่วนของพื้นที่1 ต่อ 200,000 อยู่ ทุกประเทศในโลกนี้ที่มีการ ขัดแย้งเรื่องพรมแดนเขาไม่ใช้ MOU เขาไม่ใช้อัตราส่วนของพื้นที่1 ต่อ 200,000 แล้ว เขาใช้เท่าไหร่ครับพี่น้อง1 ต่อ 50,000 ฮะ ผมฟัง นักวิชาการอีกหลายหลายท่านบอกมา เดี๋ยวนี้ เขาแทบจะยกเลิก1 ต่อ 50,000 ซะแล้วด้วยซ้ำไปเพราะว่า ภาพถ่ายดาวเทียมมันแม่นมาก มันแม่นมาก นะฮะมันสามารถมองเห็นแม้กระทั่งสิวของผมนะฮะพี่น้อง เพราะนั้น ไอการที่จะใช้อัตราส่วน1 ต่อ 50,000 เนี่ยเขาก็ยังจะยกเลิกเลย อันนี้ใช้1 ต่อ 200,000 มันส่อแววไหมครับว่านักการเมืองที่เซ็น MOU กันมา ทุกรัฐบาล มันต้องการขายชาติ เอาผลประโยชน์ของประเทศ จากทรัพยากรธรรมชาติใต้ ทะเลและใต้ผืนดิน ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในน้ำมีป่า ในนามีข้าว สมัยผมเด็กๆเรียนภูมิศาสตร์ ประเทศไทยมี ป่าไม้80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันป่าไม้เหลือเท่าไหร่ครับพี่น้อง ป่าไม้เหลือไม่ถึง 20% น่าเศร้ามาก ครับเกิดจากใครครับพี่น้อง นักการเมือง ร่วมมือกับพ่อค้า เอาทรัพยากรธรรมชาติ นะตอนเรียนปริญญาโท เขาให้ไปสำรวจผมเรียนคณะพัฒนาสังคมและทรัพยากรธรรมชาติ ครับเขาให้ไปสำรวจตาน้ำที่บนเทือกเขา นะ รู้ไหมครับ พอตัดต้นไม้ กลายเป็นป่ากลายเป็นภูเขาหัวโล้น ไอ้ตาน้ำลูกใหญ่ๆเท่ากับครึ่งสนามฟุตบอล มันหายไป มันกลายเป็นหลุม ตาน้ำเล็กๆที่เป็นขนาดโอ่ง หายไปหมด อีกไม่เกิน50ปีครับแม่น้ำปิงวังยมน่านจะมี บางสายที่จะแห้งเหือด แล้ววันนี้พอฝนตกลงมา ชะล้าง เห็นไหมครับน้ำท่วมมีแต่ดินโคลนทั้งนั้น ที่เชียงรายเชียงใหม่ มีแต่ดินโคลนทั้งนั้นสูงเกือบครึ่งตัวคนเพราะว่าไม่มีต้นไม้อุ้มดิน บนภูเขาฝนตกชะน้ำ ต้นเหตุจากใครครับพี่น้อง นักการเมือง นักการเมืองเลว นักการเมืองชั่ว นักการเมืองระยำ นะมันมีมากกว่านักการเมืองดีๆ ครับ ทำให้ประเทศไทยเป็นมาวันนี้พี่น้องผมต้องมาเหนื่อยนะครับ พูดถึงเรื่อง MOU 43 มันโยงไปได้เรื่องนี้ชัดเจนว่า มันกำลังรวมหัวกันเพื่อจะเอาทรัพยากรธรรมชาติมาแบ่งกันในนักการเมืองเอง ยอมไหมครับพี่น้อง อย่าไปยอมมันนะ วันนี้ยังมีแรง กายแรงใจ กำลังสมองอยู่นะครับ ตอบคำถามเพื่อแก้ปัญหาประเทศได้ดีมากๆพี่น้อง เราจะไม่ท้อถอย ครับ ภารกิจการต่อสู้เรายังไม่จบนะครับ ไม่ใช่ไอ้ทรราชนักโทษชายมันเข้าคุกแล้วบอกจบแล้ว ไม่จบ เพิ่งเริ่มต้นเองมันติดคุกปีเดียว กับโทษของมันที่สมควรจะประหารชีวิต7ชั่วโคตร นะครับพี่น้อง วันนี้จริงๆแล้ว ไม่ได้ อารมณ์เสียหรือไม่ได้โกรธเคืองใครมาก่อนนะครับแต่ดีใจที่ได้รับเชิญมาคุยกับพี่น้องซึ่งเป็นคนดี ต่อสู้มาไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จะยืนหยัดต่อไปไหมครับพี่น้อง ตบมือหน่อยครับ สู้ไม่สู้ พรุ่งนี้ไปไหน พรุ่งนี้ไปไหนครับ รัตนโกสินทร์นะมี น้องบอกน้องมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน บอกไปเห็น ในสิ่งที่ พวกลุง พวกพ่อ ทำกันเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองยังไง ไอ้ มาตรา144เนี่ยนะครับ มันดียังไงพี่น้อง รู้ไหมครับมาตรา144เนี่ย จะกวาดล้างสสที่มันเห็นแก่ได้ แปรญัตติเอางบประมาณ ที่ จะต้องกันส่วนหนึ่งไว้เป็นดอกเบี้ยนะครับ กับเงินที่จะชำระเงินต้น เอามาซื้อเสียงพี่น้อง ทุกคนยกมือหมดเลย300กว่าคน300กว่าตัว ยกมือเพื่อให้งบประมาณผ่านมันจะได้เอางบประมาณแผ่นดินมาถลุงกัน นะฮะแต่ เรามี จตุรเทพครับ จตุรเทพเทพสี่องค์ใครบ้างครับพี่น้อง ท่านแรกท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์ตบมือให้ท่านหน่อยครับ ท่านที่สอง ท่านสมชายแสวงการ ท่านที่สาม ตอบแทนผมหน่อยครับ ท่านนิติธรล้ำเหลือ คนนี้ผมนับถือน้ำใจท่านมาก ครับต่อสู้เพื่อพวกเรา บางครั้งก็ปิดทองหลังพระ หมดเงินไปหลายสิบล้านครับพี่น้อง น่าภูมิใจมาก จะมีใครสละ ทรัพย์ สละแรงกายแรงใจช่วยพี่น้องขนาดนี้ ท่านที่สี่ใครครับ อาจารย์เจตโทนวนิช นะครับตบมือให้ท่านหน่อยครับ สี่จตุรเทพ นะครับ ช่วยกันร้องเรียนนะครับส่งเรื่องจนได้ ให้ทาง กกต.ปปช.หน่วยงานอิสระ นะครับองค์กรอิสระ นะ หนีไม่ออกแล้ว ต้องเอาเรื่องนี้พิจารณาพรุ่งนี้พี่น้องไปฟังให้ชัดๆนะครับจะรู้ว่า สิ่งที่ แกนนำจตุรเทพทั้งสี่ท่านทำเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อ พี่น้องกับลูกหลานคนไทยทั้งประเทศยังไง นะครับพูดถึงองค์กรอิสระ วันนี้ นักการเมือง เลวนักการเมืองชั่วมันพยายาม ล้มล้างองค์กรอิสระถ้าวันนี้ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ ใหญ่อุ้งอิงจะหลุดจากตำแหน่งไหมครับพี่น้อง ไม่มีทาง ถ้าไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ ลูกของพญามารมันก็ยังเป็นนายกเชิดหน้าชูตาอยู่เพราะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยังไงก็ไม่มีวันชนะและเอามันลงมาไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ภารกิจที่เหลือ ตามนี้เรายังต้องสู้ต่อนะครับ อย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งถอย เหนื่อยก็พักบ้าง นะฮะอยากได้กำลังใจก็โทรหาผมนะครับผมดีใจนะฮะที่ทางเวทีเขาเชิญมาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ มี จดหมายน้อยนะครับบอกว่า อาจารย์เมื่อวันก่อน อยากให้อาจารย์อ่านกลอนเกี่ยวกับนักการเมืองนะฮะทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาต อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเครือข่ายผู้ปกครองนะครับโรงเรียนมัธยมร่วมกันประพันธ์นี้มาแล้วก็ให้ผมขึ้นมาช่วยอ่านหรือไล่บทกลอนนี้ให้กับพี่น้องฟัง เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ แผ่นดินนี้ มีชีวิต จิตวิญญาณ เราเคยผ่านความร่มเย็น เป็นสุขสาร มาวันนี้ ร้อนเป็นไฟด้วยภัยพาน เพราะมีมาร หลอกหลอนทั้งนอกใน อันศัตรู คือใครหนอ จะขอบอก คือคนใน หรือคนนอก หรือคนไหน คนนอกชั่ว หลอกลวงโลก ลุกลานไทย ส่วนคนใน โกงกินชาติ เนรคุณ ข้าศึกคือ เขมร เดนมนุษย์ ส่วนไส้ศึก นักการเมือง เลวสถุน ข้าศึกคือ อสูร ตระกูลหุ่น ส่วนไส้ศึก สัตว์สถุน ตระกูลชิน นอกจากเหลี่ยม มีเหลือบส้ม หวังล้มชาติ แพร่ความคิด อันอุบาท เป็นนิจศิลป์ คอยซ้อก่อน ทุกสถาบัน ให้พังพิน ปั่นหัวคน ทั่วทุกถิ่น บนแผ่นดินไทย ทั้งศึกนอกศึกใน และไส้ศึก มันซึมลึก ทำลาย หลายสมัย นับจากนี้ จะไม่ทน อีกต่อไป ร่วมขับไล่ มันให้สิ้น แผ่นดินเอ่ย นี่ครับ ด้วยความห่วงใยของ ผู้ปกครองกำลังมองเห็นลูกหลานที่เติบโตในแต่ละวัน ว่าถูกนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวมันล้างสมองยังไง พวกเราต้องยืนหยัดนะครับ ช่วยกันผนึกกำลังกายกำลังใจ ช่วยกันสอนลูกหลานให้รักชาติบ้านเมืองเหมือนกับแม่ทัพภาคสองที่ท่านกำลังทำอยู่ณปัจจุบัน ตบมือให้ท่านหน่อยครับ ท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับปกป้องคุ้มครอง และดลบันดาลให้พี่น้องผมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับต่อสู้กับมารร้ายของแผ่นดินต่อไปรักษาอายุยาวๆให้พวกมันตายก่อนพวกเรานะครับสวัสดีครับ